กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ หากคู่ครองที่เราเลือกเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วไม่สนับสนุนไม่ช่วยเหลือ เบื้องต้นคิดว่าเป็นกรรมที่เราเคยทำกับเขาไว้ แต่ก็อดคิดเล็กคิดน้อยไม่ได้ อยากกลับขอเรียนถามว่าสามารถนำหลักธรรมใดมาใช้ เพื่อให้เราไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อเขา ทำให้หมดกรรมกับเขาโดยเร็วค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
เราควรจะปฏิบัติในขอบเขตของเรา มีหญิงนางหนึ่งที่เป็นพระโสดาบัน แล้วก็สามีเป็นนายพราน คือไม่เข้ากันเลยแหละ เพราะสามีนี่ก็ต้อง ทำปาณาติบาต แต่ภรรยาเป็นพระโสดาบันต้องรักษาสิกขาบท อย่างดี ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ แม้จะ ไม่สนับสนุนกัน แม้จะ ทำคนละอย่าง มีแนวคิดคนละแนวคิด มีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมาย มีอะไรคนละอย่างกัน ก็ปฏิบัติ มันการปฏิบัติเป็นของใครของมัน ไม่ใช่เราปฏิบัติแล้วเขาจะได้ด้วย เราปฏิบัติเราก็ได้ เขาปฏิบัติเขาก็ได้ เขาไม่ปฏิบัติเขาก็ไม่ได้ เราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่ได้ เราไม่ควรจะเอาเป็นปัญหาของเขามาเป็นปัญหาของเรา หรือเราก็ไม่ควรที่จะสร้างปัญหาจากตัวเราที่เราไปมองเห็นว่าเขา ไม่มีอะไรที่สนับสนุนและตรงกับแนวคิดของเรา นะ ปฏิบัติในตัวเรานี่แหละ เดี๋ยวมันก็หมดไปเองถ้ามันจะหมด เวรกรรม <laughs> พูดถึงเวรกรรมต่อกัน
ค่ะ